นะครับ สวัสดีครับผม เจอกันอีกแล้วครับ กินง่ายอยู่ง่ายกับนายแทนนะครับ วันนี้เมนูที่ผมอยากจะทำกินเนี่ย พอดีไปตลาดนัดแล้วก็เจอปลาสลิดมานะครับ ปลาสลิดแดดเดียวนะฮะ ก็เนื้อยังตึงๆอยู่ วันนี้เมนูที่ผมอยากจะทำกินก็คือเป็นเมนูยำปลาสลิด อันนี้ผมผ่าครึ่งไว้แล้วนะ การผ่าครึ่งก็ไม่ยากหรอกครับ ตัดครีบออก แล้วก็ผ่าตรงสันสันหลังของ ของปลานะครับ ปลาสลิดแดดเดียวเนี่ยคือมันยังผ่าได้นะฮะ มันยังไม่แข็ง ถ้าเกิดเป็นปลาเค็มเลยเนี่ยมันก็จะแข็งไปหน่อย โอ้ ตอนผ่านี่ก็ระวังมือด้วยนะครับ อันตรายอยู่เหมือนกันเนาะ เนี่ยครับ โอเค ได้สองส่วน ผมจะไม่เอาก้างกลางออกนะ เดี๋ยวผมจะทอดไปทั้งอย่างนี้เลย เพราะว่าจะต้องทอดเขา แล้วน้ำยำของผมก็ จะมีแค่พริก ไม่มีกระเทียมนะครับ น้ำยำจะไม่ใช้กระเทียมนะ ส่วนมะนาว น้ำเอ่อ เขาเรียกอะไรน้ำกระเทียมดอง น้ำเชื่อม น้ำปลา โอเค งั้นผมขอเวลาทอดปลาสักครู่นะครับ เอาละครับ พอเราทอดปลาสลิดของเราจนเหลืองสวยเนี่ยครับ ก็ทำการตักขึ้น นะครับ โอ้โห เหลืองสวยกรอบมากอะ่ะ เอาละ แล้วก็เดี๋ยวทีนี้ครับผมจะต้องทำการหั่นแล้วก็เอาก้างส่วนเกินเขาออกนะครับ ก้างที่มัน กินไม่ได้อะ แต่ทีนี้ครับ ผมขอเวลาเคลียร์ของแป๊บนึงนะครับ เอาละฮะ ทีนี้พอหลังจากที่ผมทำจัดการหั่น ปลาสลิดทอดของผมเรียบร้อยแล้วเนี่ย ทีนี้ก็เริ่มต้นของการทำน้ำยำแล้วนะครับ พริกที่ที่เรา ให้ดูเมื่อสักครู่เนี่ยครับ ผมก็ตำจนแหลกได้ที่แล้ว ทีนี้สิ่งที่ต้องตั้งต้องตามไปก็คือมะนาว นะครับ มะนาวแล้วก็ น้ำเชื่อม น้ำเชื่อมนี่ผมเชื่อมใส่ เอ่อใส่ขวดแล้วก็ใส่ตู้เย็นไว้เลยนะครับ เพราะ <coughs> แล้วก็ตามด้วย น้ำกระเทียมดอง เพราะว่าผมต้องการความฉ่ำ นะครับ ขอไปสองช้อน ช้อนครึ่งดีกว่า ไม่ถึงสองช้อนนะครับ น้ำกระเทียมดองนี่มีเอกลักษณ์นะฮะ มีเอกลักษณ์นะที่ว่าเพราะว่า มัน กลิ่นของเขาเนี่ยทำให้ชวน น้ำลายสอ ตอนนี้น้ำลายแตกอยู่ฮะ และตามด้วยน้ำปลา วันนี้น้ำปลาที่ใช้เป็นน้ำปลาแท้ตราหอยนางรมนะครับ ยี่ห้อนี้ของเขาใช้ดีนะ โฆษณาให้เยอะแล้วเนี่ย ไม่ยอมมา เอาของมาให้ใช้สักทีเลย <laughs> ขี้งกนะผมเนี่ย ไม่ใช่หรอกครับ แค่ผมจะบอกว่าผมใช้ของชนิดไหนหรือว่ายี่ห้อไหนผมก็บอกเฉยๆ ผมไม่ได้คิดค่าโฆษณาอะไรหรอกครับ แต่ถ้าได้ก็ดีนะ <laughs> ก็ ถ้าเอาของมาให้เราใช้บ้างเราก็ปลื้มอ่ะ <laughs> จะได้ไม่ต้องซื้อชิมนะฮะ โอ้ตาย ความเค็มขาดไปนิด ความเค็มขาดไปหน่อย ความหวานได้แล้วครับ ความหวานจากน้ำเชื่อมนะครับได้แล้ว แล้วก็หอมน้ำกระเทียมดองมากๆ สิ่งหนึ่งที่ขาดก็คือความเปรี้ยว ความเปรี้ยวนี่ขออีกนิดหนึ่ง ซีกหนึ่งนะครับ วันนี้ไปซื้อมะนาวมาจากร้านพี่บังออน พี่บังออนบอกว่าช่วงนี้ เอ่อจะเข้าเมษาแล้วเนี่ย มะนาวเริ่มแพงละ เขาซื้อมาเป็นกระสอบกระสอบละประมาณพันกว่าบาท ก็มาขายลูกละห้าบาทครับ แพงนะลูกละห้าบาทเนี่ย แม่ค้าส้มตำเครียดเลยอะ ชิมก่อน โอ้เป๊ะ พอเลย ความจี๊ดจ๊าดของเราถึงที่ละ ทีนี้ก็ถึงขั้นตอนการยำ ตามด้วย ปลาสลิดทอดของเรานะครับ ปลาสลิดทอดรำลงไปแล้วก็ตามด้วยหอมใหญ่นะครับ หอมใหญ่แล้วก็ ขึ้นช่ายซอย เมนูนี้ผมจะไม่ได้ใส่ เอ่อมะเขือเทศนะฮะ ไม่ใช่อะไรหรอกครับก็คือ ผมว่าผมอยากจะกินความจี๊ดจ๊าดมากกว่า หล่น และนี้ก็ตามด้วยน้ำยำแบบจัดเต็ม <laughs> อะไรนะแบบ เกินเหตุนะ มีน้องคนหนึ่งที่ผมเคยดูคลิปของเขานะครับ เป็นคลิปชวนชิมอาหารน่ะของของ น้อง สาวประเภทสองคนหนึ่ง ชื่อน้องดุดดิวอ่ะ ผมว่าคน ผมเขาเขาชิมอาหารได้น่ารักดี เออกับแฟนแฟนของเขานะ แฟนเขาก็ เออก็น่ารักดีทั้งคู่แหละ ไม่พูดถึงเขาดีกว่า เดี๋ยวจะหาว่าพาดพิง <laughs> ซิมเบิง โอ้ตายแล้ว ตาม ร้านข้าวต้มนี่จานละ แปดสิบบาทเนี่ยไม่ได้ถึงสี่ตัวนะ นี่ผมจัดเต็มสี่ตัวเลยนะ อื้อหือ ครับ โอเค เดี๋ยวจัดจานนะครับ เอาละครับ ทีนี้ก็ถึงเวลา เสร็จแล้วจัดจานนะครับ ยำ ปลาสลิดทอด ปลายำปลาสลิดแดดเดียว ปลาสลิดบางบ่อ บางบ่อก็อร่อย บางบ่อก็ไม่อร่อย <laughs> เอาละฮะ นี่ขอชิมอีกชิ้นหนึ่งฮะ เมนูง่ายๆที่ใครๆก็ทำได้ ยำปลาสลิดทอด อืม ต่อแล้ว แล้วก็ต้องขออนุญาตบอกนะครับ ว่ายำปลาสลิดถ้วยเนี้ยไม่ได้กินกับข้าวต้มนะฮะ <coughs> เอาออกสื่อมากไปดี ดูไม่สุภาพ โอ้ สดๆเด้อครับพี่น้องเด้อ อร่อยมากครับเมนูนี้ จริงๆถ้าเกิดว่า ทำกินเองได้นะผมว่ามันได้ คุ้มคุ้มราคากับการที่เราเสียเงินนะ ปลาสลิดที่ผมซื้อมาพร้อมพร้อมกับเครื่องยำเนี่ยครับ จานนี้ไม่เกินห้าสิบบาท เพราะว่าผมซื้อปลามาห้าสิบบาทนี้ได้ต้องแปดตัว <laughs> ผมใช้แค่สี่ตัวเอง <laughs> งั้นโอเคครับ วันนี้ขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับ วันนี้นายแทนขออนุญาตนะครับ สวัสดีครับ